สวัสดีค่ะ เพจเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะคะ ตัวแท่นนะลูกค้า เหล็กขึ้นมหาศาล ขึ้นแบบรายวันกันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ขอแจ้งไว้คลิปนี้ก่อนละกันว่า บีบอ้อยนะทั้งชุดเฟิร์นขอปรับราคาเพิ่มห้าร้อยนะคะ ค่าเหล็กเหล็กสูงมาก ใครใครเป็นช่างอยู่นะ ซื้อเหล็กใช้งานเหล็กประจำรู้เลยนะคะ สูงมากจริงนะคะ บางตัวอย่างงานที่เป็นพวกถังผสมอะไรที่ใช้เหล็กมากๆ ช่วงนี้เราก็จะเช็คราคากันเป็นรายวันเลยนะคะ ตัวนี้ที่เห็นจะเป็นเครื่องยนต์ กุญแจสตาร์ทนะคะ นี่ มันจะมีตัวแบตให้ ถามว่าถ้าเป็นรุ่นนี้แต่ว่าถ้าเป็นหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะ เป็นเชือกดึงจะเป็นยังไง ต่างกันแค่ตรงนี้ค่ะ ไม่มีกล่องแบตให้นะคะ แล้วก็ไม่มีชุดกุญแจสตาร์ท ก็คือจะมีแต่ตัวนี้ แล้วก็เชือกกระตุก คือถ้าซื้อตัวเนี้ย ลูกค้าได้ทั้งเชือกดึงนะ แล้วก็กุญแจ เราก็จะตั้งพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ใส่สายพาน มูเล่ อะไรเรียบร้อย ห่อ ถาด ก๊อกทองเหลือง ลูกค้าช่วงนี้มาถามในตัวนี้กันเยอะ ตอนนี้อะไรเราหมดนะตัวเนี้ย สั่งไปแล้วยังไม่ได้เลย นะคะ สแตนเลส ติดอะไรแล้วนะ ติดกระดาษ ประมาณนี้ นะคะ แล้วไอตัวลูกกลิ้งตัวเนี้ยลูกค้าไม่ต้องไปปรับมันแน่นมากนะ เอาพอตึงๆมือเนี่ยหมุนอยู่ใช่ปะ ตึงเสร็จพอเลย ไม่ต้องบีบมากนะคะ เพราะว่าสปริงมันแข็งอยู่ นี่ พับได้ เดี๋ยวเราไปดูลูกกลิ้งกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกกลิ้งที่เราสำรองไว้ มันจะมีหลายไซส์หลายขนาดหัว มีลูกบน ลูกล่างทางเข้าทางออกนะคะ ไซส์ก็จะไม่เท่ากันของสองระบบอีก ที่เราเตรียมไว้ประมาณนี้